จ๋า น้องแม็ค
หลอกลวงไม่คุย
ตึง ดึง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 
ต้องเป็นไลฟ์สดหลอกลวงไม่ได้
น้องแม็คจ๋า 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 หนูทำอะไร ฮะ สนุกเหรอลูก เหรอ สนุกเหลือเกิน เหรอ ไอ้น้องแม็คนี่มันดู
เออ
พูดอะ
เห็นไหม
แม่คุยด้วยคุยด้วยก็ไม่รู้จะคุยกับแม่
เออเขาไม่ให้เล่นเราโทรศัพท์คุยโทรทัศน์พอ
แม่ ก็แม่คุยด้วยคุยด้วยทำไมไม่คุยกับแม่ล่ะ ก็แม่เรียกหรือน้องแม็คครับน้องแม็คครับเงี้ย หนูก็ไม่เห็นสนใจแม่เลยอ่ะ เออ สนใจแม่บ้างดิเออ
คืนนี้จะหลับกี่โมง ทำกลางคืนมานาน
อืม สนุกสนานจังเลย
ให้อีกสัก 2 ขวบจะได้หลับ
สนุกสนานจังเลย
ไอ้มือพ่อสกปรกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่ออาบน้ำ